สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง กรกฎาคม ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ f และ g เป็นฟังก์ชัน ซึ่งมีโดเมนและ range เป็นสับเซตของจำนวนจริง โดยที่ fa เท่ากับ x บวกสามส่วน x บวกหก และ f inverse og ของ x เท่ากับลบ หก x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ถ้า ga เท่ากับสอง แล้ว a อยู่ในช่วงในข้อใดต่อไปนี้ โอเค พี่แบงค์เห็นตัวนี้นะครับ เห็น f inverse og มันคือ f inverse ของ gx ถูกไหมครับ มีค่าเท่ากับลบ หก x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ทีนี้ ทีนี้ พี่แบงค์มาอ่านต่อ ลองนึกถึงกฎดูว่า f inverse มันมีกฎอะไรเกี่ยวกับมันบ้าง เราบอกว่าถ้าเป็น fx เท่ากับค่า y f สามารถย้ายข้างไปอีกข้างหนึ่งกลายเป็น f inverse y ได้ หรือพูดง่ายๆคือจริงๆมันย้ายข้างไปย้ายข้างมาแค่เติม inverse เข้าไป ดังนั้นถ้าพี่แบงค์อยากย้าย f inverse ไปอีกข้างหนึ่ง มันจะเหลือกลายเป็น gx มีค่าเท่ากับ f ของลบ หก x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง จริงไหมครับ ถูกไหม พอย้ายข้างไป inverse ก็หายไป แต่โจทย์กำหนดมาว่า ga มีค่าเท่ากับสอง นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์อยากจะหา ga ก็เปลี่ยน x ทุกๆตัวให้กลายเป็น a ga ก็เลยมีค่าเท่ากับ f ของลบ หก a ส่วนด้วย a ลบหนึ่ง แต่โจทย์บอกมาว่า ga เท่ากับสองด้วย ดังนั้นมันก็คือเท่ากับสองไว้ โอเคไหมครับ ทีนี้ f ของลบ หก a ลบหนึ่ง พี่แบงค์ทำไง พี่แบงค์ก็ไปหา f ของตัวนี้มา โดยการเอาลงไปแทนที่ x ของ fx จึงกลายเป็นลบ หก a ส่วน a ลบหนึ่ง บวกสาม หารด้วยลบ หก a ส่วน a ลบหนึ่ง บวกหก ซึ่งมันมีค่าเท่ากับสองอยู่ ถูกไหมครับ ทีนี้พี่แบงค์ก็เลยแก้สมการหาค่า a ครับ โดยค่อยๆทำจัดรูปแล้วกัน อย่างแรกก็คือทำคอรนอขึ้นมา ก็คือกลายเป็นลบ หก a บวกสาม วงเล็บ a ลบหนึ่ง ส่วนด้วย a ลบหนึ่ง หารออกด้วยลบ หก a ส่วนด้วย a ลบหนึ่ง บวกกับหก ออกทำคอรนอเลยนะ ก็เลยกลายเป็นส่วนยาวด้วย a ลบหนึ่ง คูณกับหก a ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับสอง หลังจากนั้นพี่แบงค์แจกแจงเปิดวงเล็บออกมา ตัวนี้กลายเป็นลบ หก เอ บวก สาม เอ ลบ สาม ส่วนด้วย a ลบ หนึ่ง กับลบ หก เอ บวก หก เอ ลบ หก ส่วนด้วย a ลบ หนึ่ง เท่ากับสอง คิดเลขเลยนะครับ ข้างบนก็เลยกลายเป็นลบ หก เอ บวก สาม เอ คือลบ สาม เอ ลบ สาม หารด้วย a ลบ หนึ่ง ข้างล่างล่ะ ถ้าลบ หก เอ บวก หก เอ หายกันไป ก็เลยเหลือลบ หก เหลือลบ หก นะครับ ส่วนด้วย a ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสองอยู่ ที่ไม่พอ เดี๋ยวพี่แบงค์ขอต่อขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์กลับเศษซ้อนขึ้นมา มันกลายเป็นลบ สาม เอ ลบ สาม ส่วน a ลบ หนึ่ง คูณอยู่กับ a ลบ หนึ่ง ส่วนด้วยลบ หก มีค่าเท่ากับสอง แล้วเราเอา a ลบ หนึ่ง ตัดกัน ก็หมดกันไป ดังนั้นตัวนี้เลยเหลือลบ สาม เอ ลบ สาม ส่วนด้วยลบ หก มีค่าเท่ากับสอง ย้ายลบ หก คูณไขว้ขึ้นไป ก็เลยกลายเป็นลบ สาม เอ ลบ สาม เท่ากับลบ สิบสอง ย้าย สาม ไปบวก ก็เลยกลายเป็นลบ สิบสอง บวก สาม หรือก็คือ ลบ เก้า ย้ายลบ สาม ไปหาร ก็กลายเป็นลบ เก้า ส่วนลบ สาม a เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้นโจทย์ถามหาว่าค่า a อยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ เมื่อกี้เราบอกว่า a ออกมาได้เท่าไหร่ครับ อีกทีหนึ่ง a ออกมาได้ สาม ดังนั้นคำตอบก็ต้องอยู่ในช่วงไหนครับ เลข สาม อยู่ในช่วงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเป็นวงเล็บเล็ก แปลว่าช่วงเปิด คือไม่เอา ดังนั้นคำตอบคือ ช้อยสามครับ โอเคนะครับ ข้อนี้อย่าลืมทฤษฎีตัวนี้นะครับ เป็นทฤษฎีที่สำคัญในการที่ช่วยในเรื่องของการทำ inverse นะครับ โอเคครับ